นักแสดงจากละครสุสานคนเป็น คุณจั๊กจั่น อคัมย์สิริสุวรรณสุข
สวัสดีค่ะ มีคนเคยกล่าวไว้นะคะ ว่าพิธีกรไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดเก่งที่สุด แต่พิธีกรคือคนที่รู้ว่าควรจะพูดอะไรเวลาไหน และจะทำอย่างไรที่จะทำให้งานดำเนินไปได้อย่างดีที่สุดค่ะ และรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลนาฏราช สาขาพิธีกรยอดเยี่ยมมีดังต่อไปนี้ค่ะ
กฤษศรีภูมิเศรษฐ์จากแฟนพันธ์แท้
ชัยวาดขึ้นตามจินตนาการของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
พระธรรมนำสู่สวรรค์ครับ
เข้ารอบ
ปัญญานิรันดร์กุลจากชิงร้อยชิงล้านซันชายเดย์
ใครใหญ่แล้วไม่อยู่โดนทำโทษเลยนะพร้อมเอาเลย
ภัทราพรสังพวงทองจากกบนอกกะลา
2-3 วันเท่านั้น แล้วมันก็จะจางหายไป เพราะว่าพื้นเป็นทรายล้วนๆที่ไม่เก็บน้ำเอาไว้ค่ะ
วุฒิธรมิลินทจินดาจากวูดดี้เกิดมาคุย
รู้สึกไงเวลาคนเขาบอกว่า คุณแอนทำให้ผ้าเหลืองของพระอาจารย์มิโซะร้อน
ศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์จากจันพันดาว
ลูกเราคนนี้เคยบ่นเคยท้อกับแม่ไหมจ๊ะ
สัญญาคุณากรจากเจาะใจ
มีเรื่องมีราวติดคุกอยู่4 ปีกว่า ถ้าถามผมให้ผมสรุป ผมก็จะบอกว่าก็คุณเป็นคนแบบนี้แหละ เปลี่ยนไม่ได้
ค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราช ประเภทรายการโทรทัศน์นะคะ รางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมได้แก่ คุณสัญญาคุณากร รายการเจาะใจ จากบริษัท JSL Global Media จำกัด ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 วันนี้นะคะ พี่ดูไม่สะดวกมารับนะคะ จันขออนุญาต มอบให้ตัวแทนนะคะ
ผ่านไปแล้วนะครับ3รางวัลนะครับได้แก่ราง